สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็ตั้งใจนะคะที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาที่ประเทศไทยนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ก่อนที่จะอัญเชิญกลับไปที่ยังประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็เดินทางกันมาจากภูเก็ตนะคะ ใช้เวลามาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะคะ เดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยทุกคนนะคะ แล้วก็กว่าจะหาที่จอดรถได้นะคะ รวมทั้งเดินไปยังหน้าซุ้มประตูวัดนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเส้นทางในวันนี้นะทุกคนขอบอกว่าทางด้านหน้าของวัดเนี่ยคือแบบรถมวลมหาชนคือเยอะมากเลยทุกคนทำให้รถติดมากเลย เราก็เลยเลือกเส้นทางมาทางด้านหลังค่ะ และในช่วงเวลาที่เรามาถึงนะคะ ก็ประชาชนก็กำลังทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ ทางด้านหลังนี้จะไม่เยอะเท่ากับทางด้านหน้านะคะ นี่คือบรรยากาศริมบึงนะคะ จากทางด้านหลังค่ะ ซึ่งบรรยากาศคือดีมากเลยทุกคน แต่ก็แดดแอบร้อนไปบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เรามาด้วยความศรัทธานะ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะทุกคน และในความที่ว่าทุกคนตั้งใจที่จะมาไหว้ให้ได้เสร็จตอนในช่วงเช้านะคะ เขาก็จะแห่กันมาเยอะมากเลยนะทุกคนทำให้ แถวที่เราต่อในวันนี้นะคะ ยาวไปจนถึงหน้าประตูทาง หลังจากที่ต่อคิวได้นะคะ ก็จะใช้เวลาตรงนี้อยู่ประมาณสัก เกือบ 1 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเต็นท์ที่มีหลายช่วงมาก แล้วก็มีการเบียดเสียดเบียดกันไปมานะคะ จากด้านนอกมาด้านในจนกว่าจะถึงประตูวัด และตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์ด้านในแล้วนะทุกคน ซึ่งแบบว่ารู้สึกปลื้มปิ่มและดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แถวของเราคือจะเร็วมากกว่าเดิมเลยนะทุกคน ก็ทุกคนก็ต้องรอกันแบบใจจดใจจ่อนะคะ และตอนนี้ขบวนของเราก็เริ่มไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูไปทางด้านข้างนะคะ ก็โอ้ นี่เราจะต้องมาไหว้กันตรงนี้แน่ แต่พอพิจารณาแถวแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังเห็นอีกนะคะว่ามันต้องอ้อมไปอีกไกลนะจ๊ะ ซึ่งกว่าจะแถวจะวกวนมาจนถึงที่ศาลาตรงนั้น ก็ใช้ระยะทางพอประมาณหน่อยนะทุกคน แล้วก็บางจุดเขาก็จะมีแจกดอกไม้สำหรับคนที่ไม่ได้เอามานะ และนี่คือหน้าตาของดอกไม้ที่เราได้ในวันนี้นะทุกคนก็มีความงุ้มนิดหน่อยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรนะคะ เราถือว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการคารวะค่ะ เห็นเต็นท์โดมตรงนั้นไหมคะทุกคน นั่นก็คือใกล้จะถึงแล้วนะ ทุกคนก็รีบกุลีกุจอนะคะ จ้ำๆค่ะ ให้ถึงเร็วๆไวๆนะคะ ซึ่งตรงนี้คือจะเร็วมากเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่ร้อนด้วย เพราะว่าตรงบริเวณแถบนี้คือต้นไม้ปกคลุมก็เยอะหลายส่วนนะ ก็มีถอดรองเท้าก่อนเข้าไปคารวะนะคะ ก็ทุกคนก็จะพาถุงกันมา แล้วก็รีบๆเดินเข้าไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบไวมากตรงนี้คือมันจะแบบ งุ้มเป็นตัวงูอะค่ะ ซิกแซกไปซิกแซกมานะคะ ก็ไปไวมาก เดินกันไม่ถึง 3 นาทีนะคะ ก็ถึงด้านหน้าตรงทางขึ้นบันไดแล้วนะ ก็แค่รอให้เขาเรียกเข้าไปเป็นชุดๆนะคะ ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยก็อยู่กันประมาณไม่นานค่ะ คือประมาณ 2-3 นาทีก็ได้เปลี่ยนชุดถัดไปแล้วนะ ซึ่งก็ตรงนี้ก็เร็วมากเลยค่ะทุกคน และแล้วก็ถึงเวลาของพวกเราแล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะที่ว่าได้เข้ามากราบตรงนี้นะคะ ถือว่าวันนี้เป็น mission complete แล้วนะทุกคนก็สำหรับวันนี้สมกับที่เราตั้งใจไว้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าชาตินี้จะได้ไปไหว้ถึงอินเดียหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ